สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Its me Maan ค่ะสำหรับใครที่เพิ่งกดมาเจอช่องแมนนะคะ แมนรักการเดินทางขับรถเที่ยวไปเรื่อยๆ จอดแคมปิ้งแบบ car camping กับคุณทัพทิมปาเจโร่ Gen หนึ่งคันนี้ค่ะ และแมนก็ชอบการอยู่บ้านด้วยเหมือนกัน วันนี้เป็นวันที่ เจ็ด ของการเดินทางครั้งนี้ค่ะ คืนสุดท้ายที่ราชบุรีนะคะ แมนอยากไปจอดนอนริมอ่างเก็บน้ำห้วยท่าเคยค่ะ เลยตัดสินใจไปแคมป์ที่มาดาโฮมนะคะ คืนนี้แมนนอนเต็นท์หลังคารถคนเดียวเหมือนเดิมค่ะ วันนี้แมนเพิ่งขับลงมาจากที่บางกะมานะคะ ระยะทางไม่ไกลกันมากกับที่อ่างเก็บน้ำห้วยท่าเคย
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Its me Maan นะคะ แล้วก็พบกับแมนเองค่ะ ตอนนี้แมนยังอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ แมนเพิ่งมาจากที่บางกะมานะ ถ้าเกิดใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะ ตอนนี้แมนกำลังจะไปแคมป์อีกที่หนึ่งนะคะ แต่ว่าแมนอ่ะไม่ได้จองอะไรไว้ก่อนนะ คือระยะทางอ่ะไม่ได้ไกลมากนะที่เป็นถนนแบบลาดยางอ่ะ แต่ถ้าเกิดใครได้ดูคลิปที่แมนไปที่บางกะมามาก็คือจากบนภูเขาลงมาอย่างเงี้ยค่ะ มันมันค่อนข้างไกลเนาะ เพราะว่าแมนลงมาจากภูเขาสูงๆเลยอะแมนเพิ่งดูก็คือสูงมากๆเลยนะ เมื่อตอนที่แมนอยู่บนที่บางกะมาตอนเก็บของอะแมนเห็นว่ารถแมนอะเหมือนมีมดดำเหมือนเขาจะมาทำรังอะเยอะมากๆเลยนะ แมนก็เลยปัดปัดไปแล้วส่วนหนึ่งแต่ว่าแมนคิดว่าเขายังอยู่แล้วคือวันนี้ ต้องดูที่เต็นท์หลังคาด้วยอะค่ะ เหมือนเขาแบบ คานไปบนคานเต็นท์หลังคาด้วยอะ นี้เป็นช่วงหน้าฝนที่ราชบุรีอากาศดีมาก แล้วก็ครั้งที่แล้วอ่ะที่แมนเคยมาราชบุรีอะค่ะ ที่แมนไปแคมป์ที่ภูผาแคมป์นะคะ กับที่ไร่ต้นผึ้งเนาะครั้งนั้นเป็นครั้งแรกที่แมนมาสวนผึ้งนะคะ แต่ว่าครั้งนี้มาอีกทีนึงอะแมนแมนรู้สึกว่าแมนอะค่อนข้างคุ้นอะไรหลาย ๆ อย่าง ที่นี่ก็คือเคยมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็รู้สึกแบบ สนุกกว่าเดิมนะ รู้สึกว่าที่ราชบุรีอะค่ะมีที่ให้เที่ยวที่ให้แวะเยอะมากๆเลยนะ คืออย่างแก่งส้มแมวอะแมนไปวันธรรมดา ถ้าเกิดใครได้ไปดูคลิปที่ The Forest Camp อะ ที่นั่นก็คือสวยสวยมากๆเลย วันนี้แมนอยากจะไปอ่างน้ำพุร้อนนะคะ เรียกอ่างน้ำพุร้อนหรือเปล่า ก็คือบ่ออ้อบ่อน้ำพุร้อนนะคะทุกคน แล้วก็แมนอยากไปอุทยาน อุทยานหินงู อุทยานงู อะไรสักสักอย่างหนึ่งอะค่ะ คือแมนจำชื่อไม่ค่อยได้เนาะ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้อีกทีนึงค่ะ ที่ถ่ายรูปสวยๆอะแต่คิดว่าจะ ไปวันพรุ่งนี้วันกลับนะคะ เพราะว่า ทางนั้นจะเป็นทางที่แมนกลับบ้านเนาะ ตอนนี้แมนกางเต็นท์หลังคารถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วแมนอะไป ล้างจานเคลียร์ของอะไรในรถมาด้วยนะ เพราะว่า ตั้งแต่มาเนี่ยคือของในรถรกมากนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่งแล้วนะคะ แมนอยู่ที่มาดาโฮมนะคะ อ่างเก็บน้ำท่าเคยใช่ไหมใช่แหละตรงเนี้ยคือแมนอะเคยมาแถวนี้แล้วนะคะ แล้วแมนก็ชอบอ่างเก็บน้ำอันนี้มากเลย คือวิวเขาสวยมันเป็นวิวภูเขาเนาะจากที่ทุกคนได้เห็นกันนะคะ แมนอะเคยไปจอดนอนนะคะที่ภูผาคอฟฟี่แคมป์นะคะก็คือมาดาโฮมอะค่ะจะอยู่เลยกับภูผาคอฟฟี่แคมป์มานะคะ แต่ว่าไม่ไกลมากแบบเลยมาแค่ประมาณ สี่ร้อยเมตรคิดว่านะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นวิวที่แบบอยู่ติดริมกับตัว อ่างเก็บน้ำเลยนะ คือแม้น่ะครั้งนี้อยากมาแถวนี้นะคะ แล้วก็อยากหาที่แบบจอดแคมป์ที่ใกล้ๆริมน้ำแบบนี้นะ แล้วก็คือเห็นพี่จิ๊กพี่แมนนะคะ คนตื่นเต้นเนี่ยเขามาจอดตรงนี้เนาะ ตอนแรกก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าพื้นที่กลางเป็นประมาณไหนนะคะ แต่ว่าพอมาแล้วเนี่ยก็คือตรงนี้ค่ะมันจะเป็นเหมือนแหลมเขาเรียกว่าแหลมไหมอะ <laughs> ไม่ใช่ทะเลอะเนาะ แต่คือมันจะเป็นแบบที่ยื่นออกมานะคะแล้วคือตอนแรกแมนจะกางออนนิ่งด้วยนะ แต่ว่าพอแมนกางเต็นท์หลังคาค่ะสองอันมันซ้ายขวาพื้นที่ไม่พอนะคะ แมนก็เลยไม่ได้ไม่ได้กางออนนิ่งนะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้แมนคิดว่าแมนน่าจะออกแต่เช้านะ เพราะว่าพรุ่งนี้แมนจะเข้าไปที่อุทยานเขาหินงูหรือเปล่าไม่แน่ใจ น่าจะใช่นะ วันนี้เป็นวันพฤหัสนะคะ พรุ่งนี้เป็นวันศุกร์ วันเสาร์นี้เป็นวันแม่แห่งชาตินะคะ ก็วันเสาร์นี้แมนก็จะเดินทางกลับแล้วเนาะ ไม่สิวันพรุ่งนี้แมนก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะ ไปอยู่กับแม่ที่บ้านนะคะ ออกมาอาทิตย์หนึ่งเต็มๆแล้วนะ บรรยากาศที่นี่ดีมากๆเลยนะคะ ถ้ามากางอ่ะแม่แนะนำให้มาสักประมาณสี่โมงครึ่งนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นอ่างเก็บน้ำเนาะ แดดก็จะแรง แต่ว่าถ้าเรามาตอนประมาณสี่โมงครึ่งอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะเริ่มร่มแล้วนะ แล้วก็พระอาทิตย์อะค่ะ เขาจะขึ้นด้านหลังเรานะ ตรงด้านหน้าแม้ตอนนี้ก็คือจะเป็นอ่างเก็บน้ำ เขาขึ้นด้านหลังเราก็คือตอนเช้าเนี่ย ก็จะยังไม่ร้อนมากนะคะ แต่แมนคิดว่าพรุ่งนี้สักประมาณแปดไม่เกินเก้าโมงแมนก็น่าจะออกจากที่แคมป์แล้วนะคะ ปกติแมนจะออกจากที่แคมป์มาช้าประมาณแบบเที่ยงค่อยออกนะ แต่ว่าครั้งนี้คือเดี๋ยวต้องขับรถกลับบ้านด้วยนะ ขับรถกลับบ้านแมนก็ประมาณสามชั่วโมง แมนก็ได้บอกไปแล้วเนาะว่าทริปเนี้ยแมนขับรถสนุกมากเลยนะคะขับคุณทัพทิมสนุกมากเลยนะ เดี๋ยวแมนจะมาบอกอีกทีนึงนะคะตอนตอนท้ายคลิปแหละว่าค่าน้ำมันอัตราเฉลี่ยแล้วกี่กิโลลิตรนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกด้วยนะว่าคุณทัพทิมอาการเป็นยังไงบ้างนะคะหลังจากที่ไปโอเวอร์ฮอลเครื่องมาแล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกด้วยนะคะว่าแมนทำเครื่องอะไรไปบ้างเนาะ คือตอนนี้แมนมีแซลมอนเหลืออยู่นะว่าจะย่างแซลมอนนะคะแล้วก็ อยากกิน แบบทอดๆด้วยอ่ะอยากทำ เห็ดทอดเห็ดเข็มทองทอดนะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าแบบจะเยอะไปหรือเปล่าแต่ว่าแซลมอนมันชิ้นเล็กอ่ะก็เดี๋ยวย่างแซลมอนก่อนแล้วกันเนาะเราค่อยว่ากันอีกทีนึง อันนี้คือน้องของร้านนี้นะคะ <laughs> แล้วเมื่อกี้ฝนตกเก็บเตาเกือบไม่ทัน ตอนนี้แมนเข้ามาอยู่ในรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือฝนตก ฝนตกแบบ สองรอบแล้วพอดีแมนก็ย่างแซลมอนเสร็จแล้วนะ แต่ว่าพอแมนพลิกอีกรอบนึงก็คือน้องเขา เป็นแบบนี้แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ตอนแรกที่บอกว่าจะทำเห็ดเข็มทองทอดนะคะ ก็คือไม่ทำนะ ตอนนี้เป็นเวลาทุ่มหนึ่งนะคะ ก็ฝนแบบตกตกหยุดหยุดแล้วก็แมนคิดว่าเดี๋ยวในอนาคตอ่ะแมน อาจจะหาทาร์ปท้ายรถนะคะ ตรงที่แมนทำครัวเนาะแล้วก็อันนี้เป็นซอสนะคะ จริงๆไม่ต้องใส่ซอสก็ได้นะ เพราะว่าแมนใส่เป็นพริกไทยกับเกลือไป แซลมอนย่างยังไงก็อร่อย เช้านี้เป็น สาหร่ายนะคะ สาหร่ายอันนี้แม้ตั้งใจมาห่อ ตัวเห็ดเข็มทอง ถ้าเกิดใครได้ดูที่ Forest Camp แต่ว่าไม่สำเร็จนะ <laughs> วันนี้ก็จะเอามากินกับ แซลมอนค่ะ แล้วตอนแรกอ่ะแมนจะ เหมือนใส่ข้าวไปด้วยนะ แล้วก็คือฝนตก ฝนตกหนักเลย ก็เลย ไม่ได้ไม่ได้ใส่ข้าวไปนะคะ ไม่ได้อุ่น ไม่ได้ผัดข้าวก็เลยอ่ะ เดี๋ยวกินกับสาหร่ายแบบนี้แล้วกัน แล้วก็จริงๆแล้วแมนเพิ่งกินผัดกะเพราเนื้อครัวมะปางมานะ แมนน่ะอยากทำข้าวคลุก เหมือนที่คนเกาหลีเป็นเมนูเกาหลีอะค่ะ เนี่ยถ้าได้ข้าวด้วยนะ อร่อยเลย วันนี้อากาศดีแน่นอนค่ะ เริ่มเย็นๆนะ ขนาดคือตอนนี้แมนอยู่ในรถนะ แล้วแมนอะ คือฝนมันตกไวมาก แมนยังไม่ได้ไขกระจกลงนะคะ ตอนนี้ก็คือปิดกระจกทุกด้านแล้วเปิดพัดลมสองตัวนะ ก็รู้สึกเย็น ไม่ได้รู้สึกอบอ้าวอะไร คืออ่ะ ก็ มันก็อบๆแหละค่ะ แต่ว่าไม่ได้อบแบบ อบอ้าวมากๆร้อนแล้วรู้สึกไม่สบายตัวเนาะ ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มกว่าแล้วค่ะ แมนไปอาบน้ำเมื่อตอนประมาณสามทุ่มนะ แล้วก็นั่งดู อะไรนิดหน่อย <laughs> ตอนนี้สี่ทุ่มกว่าแล้ว เดี๋ยวจะขึ้นไปนอนบนเต็นท์หลังคานะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันวันพรุ่งนี้เช้าค่ะ ตั้งใจจะตื่นแต่เช้านะ พรุ่งนี้จะ ตื่นแต่เช้ามาเก็บภาพบรรยากาศ แล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางไปเที่ยวในตัวเมืองราชบุรีต่อนะคะ
ตัวนี้เขาอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะคะ <laughs> เฮ้ยขอบคุณนะที่มาอยู่เป็นเพื่อน อรุณสวัสดิ์ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงกว่านะ แมนตื่นมาตอนประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะคะ มีลมมาเรื่อยๆนะ บรรยากาศดีมากๆเลย ตอนแรกนึกว่าแบบแดดจะ ไล่ตั้งแต่เช้านะคะ แต่ว่าช่วงนี้มันช่วงหน้าฝนด้วยละมั้ง แดดช่วงนี้ก็เลยใจดีกับเราหน่อยนะ เมื่อคืนนอนหลับสบายมากนะคะ แม้นนอนเต็นท์หลังคาเนาะเมื่อคืน แม้นตื่นมาตอนตีสามครึ่ง เพราะว่าฝนตกนะ ฝนตกแล้วก็มีลม มีลมเล็กน้อย ฝนตกอยู่ประมาณชั่วโมงนึงเลยอะตอนแรกแมนว่าจะออกแต่เช้านะ แต่เช้าในที่นี้ก็คือเก้าโมงนะคะ แต่ว่าตอนนี้กำลังจะสิบโมงแล้วนะ เพราะว่าตอนแรกนึกว่าแดดแบบ จะแรงนะคะ แล้วก็นั่งอยู่ตรงนี้ไม่ได้เนาะ แต่ว่าลมมีมาเรื่อยๆนะ เดี๋ยวแม่น่ะรอเต็นท์แห้งนะคะ เมื่อคืนฝนตกเนาะ เดี๋ยวเต็นท์แห้งแล้วจะเก็บเต็นท์ แล้วก็เดี๋ยวจะขยับรถขึ้นไปข้างบนนะคะ ไปอาบน้ำตรงใกล้ๆห้องน้ำเนาะ ก่อนจะเดินทางต่อ เดี๋ยวจะ ลองดูนะว่าเวลาทันไหม แม้นอยากไปที่เขาทะลุกับอุทยานแห่งชาติหรือเปล่า อุทยานเขาหินงู เดี๋ยวยังไงแมนขึ้นชื่อไว้ให้นะคะ แล้วเดี๋ยวดูกันว่าจะจะได้ไปกี่ที่นะ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่เรากำลังจะไปที่มุมลับเขางูค่ะ อยู่ด้านหลังอุทยานหินเขางูจังหวัดราชบุรีนะคะ ถ้าเกิดใครมาที่ราชบุรีแล้วพอจะมีเวลาแมนก็แนะนำให้มาที่นี่นะคะ เพราะว่าถ่ายรูปสวยมากๆเลยค่ะ ทริปนี้เป็นทริปแรกนะคะ ที่แมนตั้งใจจับระยะทางกิโลค่ะ แล้วก็ค่าน้ำมันนะคะ เพราะว่ามีใครหลายๆคนถามกันเข้ามาค่ะ ว่าคุณทับทิมอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ การเดินทางครั้งนี้ทั้งหมด เจ็ด วันค่ะ แมนแคมป์ไปรอบๆจังหวัดราชบุรีนะคะ บางที่แมนนอนแคมป์สองคืนค่ะ แล้วก็บางที่แคมป์เนี่ยไม่ได้ไกลกันมากนะคะ ระยะทางรวมจากบ้านแมนที่ปทุมธานีไปราชบุรี แล้วก็ขับกลับไปที่ปทุมธานีอยู่ที่ หกร้อยสิบสี่ กิโลเมตรค่ะ แมนเติมกลับเต็มถังนะคะ เติมไป หกสิบแปดจุดสี่หก ลิตรค่ะ เฉลี่ยแล้วคุณทับทิมวิ่งอยู่ที่ แปดจุดเก้าหก ต่อกิโลลิตรค่ะ แมนวิ่งประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ไม่เกินนี้ค่ะ ส่วนในเรื่องของค่าใช้จ่ายโอเวอร์ฮอลเครื่องคุณทับทิมรอบนี้นะ อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสองพัน บาทค่ะ รายละเอียดอู่ที่แมนเข้าไปโอเวอร์ฮอลเครื่อง แล้วก็ร้านอะไหล่ที่แมนหาอะไหล่สำหรับเครื่องคุณทับทิมเนี่ยแมนแปะไว้ที่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่ทำเครื่องมาครั้งนี้อุ่นใจกว่าเดิมค่ะ แล้วรอบนี้ไม่งอแงเลยอัตราการเร่งเครื่องก็ดีขึ้นด้วยค่ะ
ถึงแล้วนะ ไม่ได้เอาคุณทับทิมมาจอดแต่ว่า วิวสวยมาก